ค่ะ จุ๊บหน่อยค่ะ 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 จุ๊บ <laughs> สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องนาริตะเยอะค่ะวันนี้ โอ้ย ฟังเพลงกับแปรงฟัน มันนี่บ่ได้อยู่ในห้องน้ำกับแปรงฟันได้นะคะ <laughs>
พี่เบิ่งหนูตัด
เออ เอาปักแล้วเหรอบ่
ก็ลอกมืออื่น
อ้าว มันมีอันอีกบ่ เป็นตัวโลนกันไหมบ่ ทำอยู่สีมัน แล้วใส่ไปแล้วมันสิหล่นไหม
หนูตัดแบบจ้า ก็เป็นแบบนี้
โอ้ ค่อยๆ ค่อยๆ มากินตับ ตาเด้อ อุ้ย แปรงฟัน ยิงขังสิ ยิงฟัน เอ้ย กิ๊ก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  แปรงฟัน ยิงฟัน แปรงฟัน วิธีแปรงฟันของเขานะคะ ยิงเขาตรงนี้ ว้าย วันนี้จะเอาไปส่งป้าแจ๋วแล้ว นอนกับป้าแจ๋ว 2 คืนเลย โอ้ย คิดถึงอีกแล้ว ไปรับมา 2 วัน จะไปส่งป้าแจ๋วอีกแล้วนะคะ หอมแล้ว หอมอีก หอมหอม อาบน้ำให้กันให้ตะเหลียวพี่น้อง อาบน้ำเพิ่งเสร็จ มาแปรงฟันข้างนอกเสยอยู่ หอมเลย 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 คิดถึงอีกแล้ว ไปอยู่กับป้าแจ๋วอีก 2 วัน มักฟังเพลงผีเป่าเพลงนี่ไปเนาะ จัด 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 ฮัด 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 หอมกันเบิดมื้อ หอมกันเบิดมื้อเอาโลด หอมกันเบิดมื้อเอาโลด หอมรักแร้กัน หอมรักแร้กัน ตามโฆษณาได้แล้ว กดอีหนูบ่กด นี่ อะไรน่ะ มันไม่ใช่เพลง อุ้ย ไม่ใช่เพลงเลย ไม่ใช่เพลงเลย อุ้ย นี่กับแก่ <laughs> กับแก่ กับแก่แต่ละ กับแก่แต่ละเรื่องตั้งแต่ โอ้ย <laughs> บายบาย มาสอนวิธีการแปรงฟันเฉยๆ ค่ะ ก่อนที่หนูจะไปอยู่กับป้าแจ๋วนะคะ เอาคลิปหนูสั้นๆ มาฝากนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า จุ๊บจุ๊บ ตาจุ๊บหน่อยค่ะ จุ๊บหน่อยค่ะ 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 จุ๊บ <laughs> บ๊ายบาย